สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการชำระเงินนะคะ ซึ่งสามารถเพิ่มวิธีการชำระเงินสำหรับร้านค้าของคุณได้ จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าโปรแกรมค่ะ ให้เราเลือกไปที่แท็บเมนูการชำระเงินค่ะ จากนั้นนะคะก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเลือกมาที่เมนูนี้ค่ะ Manual Payment Method นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถเพิ่มวิธีการชำระเงินที่เราต้องการได้ค่ะ อย่างเช่นโอนเงินผ่านธนาคาร แล้วตรงนี้นะคะเรายังสามารถระบุวิธีการขั้นตอนต่างๆให้กับลูกค้าได้ค่ะ จากนั้นก็กดบันทึกค่ะ อีกหนึ่งวิธีนะคะก็คือการชำระเงินค่ะด้วยสกุลเงินดิจิตอล อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นคริปโตค่ะ ซึ่งคริปโตนะคะก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ไว้สำหรับชำระเงินนะคะที่เป็นสกุลเงินดิจิตอลค่ะ ซึ่งเราสามารถ add เข้าไปได้ค่ะ จากนั้นเราก็ลงทะเบียนนะคะ กรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะ เราสามารถเปิดการใช้งานได้ตรงนี้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ วิธีการชำระเงินแบบคริปโตเนี่ยก็จะไปอยู่ในทางเลือกการชำระเงินของร้านค้าคุณแล้วค่ะ หากไม่ต้องการนะคะ สามารถกดปิดการใช้งานได้ หรือว่าจะกดลบไปเลยก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็คือ ไอ เพย์ แปดแปด ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเราสามารถกรอกโค้ดนะคะ แล้วก็ password ต่างๆได้ค่ะ เมื่อกรอกเข้าไปแล้วนะคะ เราก็สามารถเปิดการใช้งานตรงนี้ได้ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ วิธีนี้ก็จะถูกไปอยู่ในเมนูหมวดการชำระเงินของร้านค้าคุณนะคะ ถ้าหากเราไม่ต้องการเนี่ยก็สามารถกดลบได้เช่นเดิมค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ หรือหากใครอยากจะเพิ่มทางเลือกไหนในการชำระเงินให้กับลูกค้า ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ